แล้วมาล้างขี้ออกจากนั้นนะ
อะไร ขี้
ไอ้ผ้า
ไส้เหรอ
ไม่ไอ้ตรงผ้าคีริ้วอะ เนื้อวัว เขาเรียกอะไร30 กีบ 30ชั้น
เออ 30 กีบผ้าคีริว
อืม อืม ก่อนที่มันจะเป็นแบบนั้นอะก็คือมันมีขี้
เออมันขี้มันขมนะขี้วัวมันจะขมอำลำเดี๋ยว มาพี่น้องมากินของกันมื้อนี้ เนี่ยทีมงานครอบครัวแม่บ้านนั่งอยู่ข้าง อันนี้คุณป้าครับ แม่บ้านอยู่ฟังแก้วเป๊กเห็นสองนิ้วกันละ เอาพี่น้องเป๊กก่อนจะเข้าพ่อกินข้าวแซ่บ
ขอเป๊กบ้างดิ
ให้ดินให้ไหม
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยนิดนึง พอพอพอ
วันนั้นคุณป้าจัดสนักเลยนะ
เยอะ
อันนี้พี่น้องเมนูนำเสนอคุณป้าทำ คุณป้าปุ้ย อันนี้อะไรนะ
น้ำตกหมู
น้ำตกหมู
น้ำตกคอหมูย่าง
ตกคอหมูย่าง
สีสันน่ากินมากแซ่บหลายเมื่อกี้โฟกัส
สุดยอดเลยพี่น้องอันนี้ ใส่ ไก่เบิดอะไรเพิ่นนั่งกินถาแม่บ้านนั่งกินถาก็ไปคุณป้านั่งกินถา ยังมาแดงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครับพี่น้อง กันนะ ขออนุญาตใส่มือเด้อขออนุญาตใส่มือ
ใช้เลย
คุณป้ารังเกียจหรือเปล่าไม่รู้
เราล้างแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้เขาก็ใช้
เนาะ
เขามีถ้วยส่วน
เรา ให้หน่อย จะเขียบ อร่อย
แล้วต้องมีถ้วยผัก
เสียบปลั๊กพัดลมด้วย
มันมีหอม
แต่เสียงมันจะดัง อร่อยไหม
อร่อย อันนี้ใส่
ไม่เปรี้ยวไปเนาะ
พอดีพอดี กลมกล่อม ใส่หมูพี่น้องไง อร่อย
แจ่วไอ้ไม่ใช่ป่นปลาทู
อันนี้ ป่นปลาทู
อืม ลอง มาเผ็ดหน่อย เผ็ดไปนิดนึง ดังไหมเสียงมันจะดังไปไหม
เปิดพัดลม
อืม
อากาศเย็น
ร้อนแล้ว
มา
เห็นปะ
เฮ้
มองเหรอไม่เห็นตัวเองสักหน่อยมอง
ไม่มองระแวง
แต่ฝั่งนี้จะงอกหน้าไปนิดนึงก็เห็น
รอคุณป้าทำกับข้าว คุณป้าเลิกงาน สองทุ่มครึ่ง กว่าจะถึงก็ 3 ทุ่ม
โบกไปซะร้อนท้องเลยอะ
พอดีกินข้าวอร่อยนะ
แค่นี้ก็อร่อยพอแล้วปิ๊ก จะกิ้งแทนเดินแล้วทุกวันเนี้ย
อ๋อ ป้ากินเยอะไม่ได้
กินเยอะแล้วเดินไม่เป็น
กินเยอะแล้วมันขึ้นเนาะ แต่ผมกินยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะงง
ปลาน้ำหนักลดนะตอนเนี้ย
เหรอลดเหรอ
ปั้นที่สี่
สุดยอดเลย
วันหลังทำหมูกรอบ
ปั้นที่สี่
อืม
ปั้นที่สี่
หนูไร้ปั้นอะ
ปั้นใหญ่นะไม่ใช่ปั้นเล็กๆนะ
ถ้ากินข้าวเหนียวกินเยอะ
เออมันนุ่มกว่าเมื่อเช้าอ่ะ ใช่ปะ
ข้าวเมื่อเช้ายังไม่อุ่น
ไหน เหรอเมื่อเช้ากินอย่างเดียวไม่อุ่นกันเหรอ
เออว่ะไม่ใช่ ก็ยังนุ่มกว่าเมื่อวานที่นึ่งใหม่ๆ
เมื่อวานนึ่งใหม่ยังไม่อุ่น
อืม เมื่อวานเขากลับมากิน
แข็ง
ข้าวเหนียวอยู่ใช่ปะเมื่อวานพี่กินข้าวเหนียวกับอะไรวะ
ใช่ กับลาบปลา
เออใช่
แต่ มันเย็นแล้วไงมันไม่ได้ร้อน
อืม
ลืมบอกกระเทียมโทนมา อร่อยนะกระเทียมโทน เข้ากันกับเนี่ย
มันมีขายอยู่ในตลาดที่เขาทำเป็นถุงๆเลยกระเทียมโทนอะหรือกระเทียมแกะอะไรวะ
อืม
กระเทียมโทนก็น่าจะมีกระเทียมโทนอร่อยมันจะกรอบ
อืม
แบบไหนวะ
ต้องซื้อมาติดไว้ กระเทียมที่มันเป็นหัวเดียวที่มันไม่เป็นกลีบๆอ่ะเขาเรียกกระเทียม
อืม
อ๋อเหรอ
โทนอืมหัวกลมๆอ่ะ
อืม
อืม ในบิ๊กซีมีขายที่เป็นถุงๆเลยอ่ะ
อืม
อร่อย หั่นใส่พริกน้ำปลาหน่อย
อืม
มันกรอบอ่ะมันไม่เหม็น
รากผักชี
อืม หมักให้มันมีรสชาติหน่อยหนึ่ง
ตะไคร้
อืมหมูหน้ากล้องก็น่าอยากมาก
อืม ถ้ากินเยอะๆมันจะเต็มหน้าอันนี้เลยนะ อืม
ดูดิ
อืม
ปกติเป็นคนไม่กินข้าวเหนียวเยอะ
อืม เหรอทำไมอ่ะ
มันอิ่ม
อ๋อ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง5 บาทอ่ะก็กินแทบไม่หมดนะ เวลาแบบซื้อมากินกับส้มตำอะไรเงี้ย
กินไหมไส้หมู ไม่กินเหรอ
เหม็นขี้มัน
ขี้อะไรมีแต่สารอาหารนะ
เคยกินแล้ว
ไส้อ่อนมันสะสม
น้องไม่ชอบ
สารอาหาร
เอง ไปจังไส้แก่ดิมันขม
อืมเคยกินหลายรอบแล้วไม่ขม
อืม
มันมันนั่นแหละแต่ว่า
หรอ ไม่ชอบ มันสาบ
อืม อืม
ไม่สาบเลยกินดู
มันมีความสาบของกลิ่นเครื่องในไงบางคนก็ไม่ชอบจริง
อืม อ่า
ไม่ชอบเครื่องใน
แต่ถ้าย่างอะอร่อยอะแล้วถ้าไปต้มไปอะไร
กุยอ่ะกุยเรียกกุยจัง ภาษาเกาหลีอ่ะกุยจัง
อยากทำลาบภาคกลางให้กิน ที่บ้านอ่ะ ไม่ใช่ว่ามาลาบง่ายๆไม่ใช่แบบแค่ใส่ ไม่ใช่แค่ใส่พริกผงข้าวคั่วอะไรแค่นั้นนะแต่มันเป็นพริกเครื่องลาบเลยอะไม่รู้เขาตำใส่เครื่องอะไรบ้างอะ
อืม
อืม
เวลาทำเขาจะเอาพริกนั้นมาผัดน้ำมันก่อน
หนูว่าใส่มะแขวนแน่เลยอะที่เหนือ
ไม่รู้อะ
หนูเคยกินที่ลาบ ที่เขาใส่มะแขวนใช่ลาบเหนือ
ลาบเหนือ แต่ว่าของพี่อาจจะไม่ได้ใส่นั้นแต่ว่า
หิวอะ
มันเป็นพริกขั่วที่เขาใส่เครื่องอะไรสักอย่างเครื่องทงเครื่องเทศอะไรนี่แหละแต่มันเป็นไม่ใช่เครื่องเทศแบบแกงอะ แล้วมันหอมอะ
อืม
พริกลาบอะนะมันจะหอมมันจะหอมมากเลย
อืม
บายบาย
อืม
บายบาย
อืมตัวอะไร
ไปแล้วหนึ่ง
อืมเนาะ
จะลุกเหรอ เอาน้ำให้ด้วย ไปแล้วหนึ่งค่ะ
อืม พอแล้วเถอะ
เดี๋ยวจะไปแล้วสอง
อืม
อ่ะขนมหวานตบท้าย
กินให้หมด เอาขวดน้ำมา
อะไร
คนละอัน
ฝาแดงนี่ก็ของเขาเนี่ย อันนี้ก็ใช่เนี่ยบอล
อะไร
อันนี้ อะไรวะน้ำ
ขนมอะไร
เขาทำเองเขาทำมาร้อนๆเลย
เนาะ
ตอนร้อนๆอ่ะอร่อยมาก
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอไหมครับ
อย่าลืมฝากไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้องช่องทาง YouTube เป๊กก่อนแดกครับผมเพจกับเพจเป๊กก่อนแดกครับมื้อนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ